สวัสดีครับ เดี๋ยวเราส่งมอบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองรถกันนะครับเนาะเดี๋ยวไอ้ ให้เซียนคูโบต้านะครับ ผมเพิ่นลองเบิ่งนะครับลองจับจอห์นเดียร์เบิ่งนะครับ จะเป็นแนวไหนนะครับพอดีพี่เพิ่นใส่คูโบต้าอยู่นะครับ ผมถือว่า อ่าระดับปรมาจารย์เลยก็ว่าได้นะครับ ผมฝีมือเพิ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองรถกันครับผมนะครับให้พี่เพิ่นลองเบิ่งนะครับ นะครับเป็นพานหกครับของนาซาครับตั้งเรียบร้อยนะครับ ขณะนี้ อยากเขาเลิกน้อยหนึงครับ แต่ว่าดินเป็นดินท่ามครับแข็งๆเลยนะครับ ดินแข็งๆเลย นะครับเดี๋ยวลองนั้นลองไถเบิ่งครับ หาศูนย์สี่ศูนย์ดีครับสี่สิบแรงม้านะครับ ใส่เครื่องสองพันเก้าร้อยซีซีครับผมบ่มีเทอร์โบนะครับ อ่าสองพันเก้าร้อยบ่ อ่าสองพันเก้าร้อยซีซีบ่มีเทอร์โบนะครับเครื่องนะครับบอกนี่ใส่ตั้งแต่รุ่นสี่สิบแรงนะครับไปจนถึงรุ่น อ่าห้าศูนย์เจ็ดห้า อี นะครับหรือว่าเจ็ดสิบห้าแรงม้านะครับ แต่ถามว่าเรื่องความแห้งความหยังนะครับมันก็ต่างที่ในเรื่องของปั๊มนะครับปั๊มแล้วก็เทอร์โบนะครับ
รถนิ่งรถจะเข้าเกียร์
แม่นครับผม
ตาแล้ว
ครับ <laughs> ต้องรอรถนะครับ กะบ่ถึงว่ากับนิ่งครับแต่ว่าเราต้องหาจังหวะนะครับเกียร์มันจังสิซับได้เลยนะครับ เพราะว่าเกียร์นี่บ่แม่นเกียร์ตัดเทิร์นนะครับผมนะครับ ก็ต้องรอจังหวะน้อยนึงนะครับผมนะครับเพราะว่าพี่เพิ่นใส่คูโบต้าเพิ่นก็จะจะ อ่าบ่ลึงปานใดนะครับแต่ว่าถามว่ารถไถมันต่างกันบ่มันก็บ่ค่อยต่างหรอกครับนะครับในเรื่องของ อ่าระบบเกียร์ตัวนั้นตัวนี้นะครับ ต่างกันนิดเดียวนะครับผมนะครับ แต่ส่วนกำแพงนี่ก็ มันก็ต่างกันอยู่นะครับ <laughs> นี่ครับเกียร์สามครับเรื่อยๆครับนี่ แต่จะบ่ได้แตะคันเร่งนะครับ อันนี้เป็นพานนะครับพานหกของนาซาครับเบิ่งครับเป็นดินเหนียวนะครับนี่ ไปยี่สิบสี่นิ้ว แต่
ดินเหนียว
แม่นครับขนาดมันจะเข้าน้อยหนึ่งอยู่พอจะเข้าเลิกอยู่
ทาง ทางหน้านะ
แม่นครับ
อืม ก็ใส่ได้อยู่ดิอัน ให้หนาได้ซ้ำนี้ก็ไข่อยู่เด้ล่ะ
ครับ <laughs> สบายพอตอนนี้
เนี่ยมันคนหินเนี่ย
ครับ
ว่ายันนั้นผ่านมุนนะ บนหินก็ถุงแล้วนะ
ครับ
อยู่นี่มีหินบัด
เดี๋ยวลองไถแล้วก็ลองดันเบิ่งเด้อพอเด้อ
อืม
ไปลองดันเบิ่ง
แล้วก็ดันมาดันนี้ละไปทีละ
หินหลายครับเป็นหินดาน มีแต่หินดานครับพี่น้องแถวนี้ดินหลายแห้งครับหิน พูดนะครับ แต่ว่าขนาดอยากเขาน้อยนึงนะครับเพราะต้องดันแขนกลางออกมาอีกนะครับดันแขนกลางออกมาอีก อันนี้บ่ได้ลงลึกปานใดนะครับผมนะครับเพิ่นยังย่อไว้อยู่ เป็นดินดากครับยังแข็งเลย ดินพวกนี้ต้องเจอพานบุกเบิกครับ <laughs> แต่ที่เขาเลิกครับพานบุกเบิก อ่าฟังน้ำมันปู ทั่วดินนะครับเป็นในทั่วดิน อาจจะยังบ่คล่องปานใดนะครับเพราะว่าพี่เพิ่นเคยใส่แต่คูโบต้านะครับยังบ่เคยลองจอห์นเดียร์นะครับ แต่ว่าส่วนพ่อเจ้าของรถเพิ่นย่างไปรับโทรศัพท์อยู่นะครับ อ่าผู้เสือสีชมพูนะครับผม นะครับคุณพ่อชัยโยนะครับ เดี๋ยวให้ร้านเพิ่นลองมึงก่อนนะครับให้ร้านเพิ่นลองมึงก่อน ลองไถแล้วก็ลองดันมึงครับที่นี่ เอ สาม ครับ รอบนี้บ่ถึงปัญหาครับจำนี้นะครับ แต่สบายสบายครับเป็นพานหกพานหกไปยี่สิบสี่นิ้วครับ เป็นสบายอยู่นะครับ แต่พานหาก็จะเข้ากว่านี้ครับพานหาจะเข้ากว่านี้อยู่ นะครับแต่ว่าเวลาเราไถหน้าไถ <laughs> มันจะก่อนใหญ่ไปหน่อยนึงครับแต่ว่าบอลของผมนี่พานหกครับพอดีนะครับ แต่ว่าดินแข็งอาจจะเจาะบริทอปัญหานะครับ ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะนะครับผม เกียร์เป็นอ่าเดินหน้าแปดถอยหลังสี่ครับ เดินหน้าจะบ่เร็วเท่าถอยหลังนะครับถอยหลังนี่จะเร็วเลยนะครับปรับหน้าไปอย่างนี้ได้มากเลยครับ
ผ่านห้ามาที่คักวันนี้พี่น้อง
แม่นครับแต่ว่าไถนามันเนี่ยก้อนใหญ่จักหน่อยนึงนะพอ
ใช่นามันก่อนไง ฮะ เป็นยังไง คือว่าละเรียบ
<laughs> นะครับเดี๋ยวคุณพ่อจะอยู่เดี๋ยวคุณขึ้นไปลองมั้งครับ
ไหนก็ จะได้เขาเกียร์ไว้ได้
อ่าเดี๋ยวลอง test กันครับผมนะครับ รถใหม่นะครับมันต้องลอง test ซะก่อนนะครับ อ่าส่งหมดแล้วก็ลอง test ให้ลูกค้าครับพอดีส่งบ่ไกลครับวันนี้ส่งอำเภอสีชมพูครับ ใกล้ๆนะครับผม
ดึงมาแล้วเนาะ
คุณพ่อก็ยังบ่ชินนะครับเพราะว่าบ่เคยขับรถไถนะครับ อ่าเดี๋ยวเทื่อแรกครับเทื่อแรก หญ้านี่ขาดปวดปวดปวดเลยครับ บ่แม่นหญ้าดอกครับ <laughs> ผมเบิ่งแล้วมันเป็นกกไม้ครับครับผมนะครับเป็นกกไม้เลยล่ะนะครับ นะครับรุ่นนี้มีดาบ control นะครับผมสามารถเลี้ยงหางโดยอัตโนมัตินะครับผม นะครับเห็นบ่สังเกตเบิ่งนะครับเด้อผานมันสิยกขึ้นยกลงเองนะครับโดยที่เราบ่ต้องเลี้ยงผานก็ได้นะครับ เราต้องตั้งสปริงดันขึ้นสปริงดันขึ้นอีกหน่อยนึงครับ มันจะขัดดีกว่านี้เลย ตัวนี้ผานยังไม่ได้ตั้งนะครับผมนะครับปกติเราก็ต้อง อ่า ดึงมาฝั่ง ฝั่งขวาไอ้ขวาอีกหน้อยหนึงนะครับผมฝั่งขวาอีกหน้อยหนึง นะครับให้มันอยู่กลางล้อกลางดอกยางพอดีนะครับ
เอาเด้อเอาเสียวเว้ย
<laughs>
โอ้ยผ่าว่อนมาไหวโหด ผ่าว่อนมาไหวโหดวะ
จะบอกกันยังบ่ชินไปนะครับนี่ครับธรรมดาครับมือใหม่ครับ
เยับเร็ว
<laughs>
มันมันไปไหวโหดโหด มันข้าวบ่แห้งบ่ได้ปรับบ่มันปรับบ่แม่นหยาบลง
ยืดยืด ยืนบอเข้ามาอีกครับ
ข้ามันไปบ่แห้งเนาะ
<laughs>
เยียบรถของมึง ข้ามันเยียบไปบ่แห้งเนาะ ไหนได้วางนะเฮีย
ปรับได้ครับ
แต่เขาเยียบมันไปบ่แห้ง
<laughs>
สูดบ่ เอาเอามาก้อนมึงนะ เอามึงจะเที่ยวเนาะ ก็จะว่ามันเก็บตานี้มันเก็บ อันกูกวางนะฮว่าได้เวลา
ครับ
พอได้มีสักทีแน่
<laughs> กับต้นต้นไม้ครับ
ฮะ เอาซาซาแล้วเว้ย
ครับใส่แค่สองก็ได้พ่อสองก่อนแค่สองครับแค่สามนี่ยังเร็วอยู่นะครับสำหรับมือใหม่นะครับเกือบตำต้นไม้ครับเมื่อกี้นะนะครับพอดีคุณพ่อผมไม่ได้ปรับปอใส่นะครับผมนะครับ
ซาซาเงียบๆก็เนาะ
<laughs>
เออเนาะ
ขาบ่ถึงนะครับต้องยับเบาะมาอีกนะครับ เอาครับผมเป็นเรื่องธรรมดาครับสำหรับรถ <laughs> มือใหม่ครับบางคนกับลูกค้าผมนี่บางคนกับถอยตามจนบางคนบิดผมนะครับบางคนก็ได้ <laughs> เอานะครับบ่ว่ากันครับสำหรับมือใหม่นะครับ คนเฮาก็บ่ได้เป็นตั้งแต่แรกนะครับ ผมต้องมีการฝึกหัดนะครับ ผม เดี๋ยวลองไถเบิ่งอีกจักข้องครับแล้วก็ลองดันเบิ่งนะครับลองดันเบิ่ง
ปล่อยพาเราไปเลย
อ่าเกียร์สองครับที่นี่ ผมว่าน่าจะเป็นเกียร์สองครับเป็นเกียร์หนึ่งนะครับเกียร์หนึ่ง อ่านะครับเอาซาซาไปเพราะ หินหลายครับหินหลายแห้ง เอ่อสปริงค่ะอ่าสปริงคัดถ่ายนะครับบ่ทันได้ตั้งนะครับ มันอยากอยากปีน้อยหนึ่งนะครับ ผมบ่ได้ตั้งสู่ดินนะครับพอดีมันยังอยู่ไอ้ต่ำๆเลยต้องตั้งขึ้นน้อยหนึงครับเอาดันสปริงขึ้นนะครับ มันจะคัดดีกว่านี้นะครับ แต่ถามว่าปีบ่ก็ปีน้อยหนึงครับ เพราะว่าเบิ่งจากห้อยไอ้ตัวนี้ก็ได้นะครับ ผมนี่ นะครับลองมันสิดันดันออกหน่อยหนึงนะครับ เพราะว่าต้องตั้งสปริงกันอีกนะครับ ตั้งสปริงกันอีก อ่ะเดี๋ยวให้เพิ่นลอง อ่าดันเบิ่งครับที่นี่ลองดันเบิ่งนะครับลอง test ระบบกัน อ่าเดี๋ยวเราสิลองดันเบิ่งครับลองดันเบิ่งก่อน คนหลายหลายครับวันนี้ <laughs> มื้อเช้านะครับหลายอยู่นะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ไปให้ไปหน้าไปแล้วนะครับ ผม อ่าเดี๋ยวหาให้เพิ่นลองดันเบิ่งนะครับ ผม สำหรับเซียนแล้วสบายสบายครับ ถ้าเคยจับรถไถมาแล้วสบายเลยครับผม นะเพราะรถไถแต่ละรุ่นครับมันบ่มีหยังต่างกันหลายปานใดหรอกครับ มันจะต่างในเรื่องของระบบเกียร์นะครับ อ่านะครับ ในเรื่องของรอบนะครับ มันจะต่างกันประมาณนี้นะครับ แต่ว่าการเหยียบคงเหยียบคลัตช์ การเล่น control ผ่านใบมีดนะครับ คือกันเบิดครับผมนะครับเอาเดี๋ยวลองดันเบิ่งครับที่นี่
แต่ผมผมมันยังอยู่ ว่าห้ามันเนี่ย
นะครับผมดันเกียร์ เอ สาม ครับนี่ ห้าศูนย์ สี่ศูนย์ ดี ครับ เบิ่งขี้ดินครับ บักหลายบักหลายเลยนะครับ พูด สบายสบายครับ ล้อนี่แทบจะบ่ฟรีนะครับ เพราะว่ามีเวทถ่วงล้อมาให้นะครับ ผมข้าง หนึ่งกะห้าสิบกิโลนะครับสำหรับเวท ดันดินนี่ดีเลยนะครับแทบจะบ่ฟรีนะครับ แต่ว่าลงน้ำอาจจะหนักจักหน่อยหนึ่งนะครับ
เอานากองรถ
แต่ว่าลงหน้าน้ำก็บ่ค่อยมีลงหน้าน้ำนะครับทุกมื้อเฮ็ดนาแห้งเบิดนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวคุณบอกเดี๋ยวคุณ อ้วยไปคุณนะ ดันมาแล้วอ้วยไปว่า ยิงเงากับหาเสียม ยิงยาวไปหาเหี้ยงวะ ใช้เสียงแก เออ
นะสำหรับเซียนนี่สบายๆเลย <laughs>
ต้นพานลงอีก
ห้าศูนย์สี่ศูนย์ดีครับโตนี่ซ้ำกันก็ห้าสิบแรงครับ ต่างแต่ส่วนมากที่ต่างคือราคาครับเบิ่งดินครับ ดินม่วนดีขนาดเลยนะครับ โตซ้ำกันครับถ้าเปลี่ยนยางหลังเขานี่ซ้ำกันเลยนะครับผมนะครับ สามารถติดเทอร์โบได้บ่นะครับห้าศูนย์สี่ศูนย์ดีสามารถติดเทอร์โบได้นะครับผม มันก็มีเทคนิคครับถ้าจะแห้งซ้ำกับห้าสิบ นะครับจูนปั๊มนะครับน้อยนึงนะครับ <laughs> จูนปั๊มน้อยนึง นะครับแล้วก็ติดเทอร์โบเข้าไปนะครับเอาแห้งตามห้าสิบเลยก็ได้นะครับผมนะครับเปลี่ยนยางหลังใส่ อ่าใส่เดียวกันกับห้าสิบนะครับยางหลังนี่คือกระทะขอบสิบแปด ยี่สิบแปดคือกันนะครับแต่ว่ามันจะต่างที่หน้ายางนะครับ เขาก็ต้องเฮ็ดให้ความแตกต่างครับแต่เฮ็ดคือกันหลายมันก็มันก็คือกันโพดนะครับผม นะครับต้องมีความแตกต่างนะครับ เราก็เลยเฮ็ดความแตกต่างออกมานะครับให้เป็นยางแบบนี้นะครับผมนะครับแล้ว พวกตัวรถตัวยางมันคือกันเบิดเลยนะครับอะไรตัวเดียวกันสู่คาง อ่าพวกพวกข้องไทยพวกข้างหน้านะครับมันคือกันเบิดเลยนะครับปั๊ม อ่าไฮดรอลิกจังซี่มันก็ตัวเดียวกันนะครับผม แต่ว่าบ่มีเทอร์โบนะครับรุ่นนี้ แต่เหมือนสี่สิบห้าแรงนะครับ นะครับดิน ขนาดดินแข็งนะครับยังมอนดีเลยนะครับไม่มีหน้าซาครับ งานดิน เอ สาม สบายๆครับ ปรับหน้านี่สำหรับท่านใดที่มัก ในงานปรับดินนะครับดันดินถมทีนะครับ อ่าปรับหน้าสีนะครับ ดีเลยนะครับรุ่นห้าศูนย์สี่ศูนย์ดีดีเลยนะครับถ้าถามว่าก็สามสิบหกแรง ถ้าผู้ใดที่ใส่งานหน้าเป็นหลักอะเป็นสามสิบหกแรงจะดีกว่านะครับผม นะครับแต่ว่าถ้า จะได้ปรับหน้าพร้อมนะแต่ว่าผมแนะนำสี่สิบจะดีกว่าราคาต่างกันอยู่ อ่า ประมาณสี่หมื่นครับราคาต่างกันประมาณสี่หมื่นครับ กับรุ่น อ่าสามศูนย์สามหก อี นะครับ แต่ว่าตัวนี้ได้ผานใหญ่กว่าครับโตรถใหญ่กว่าแห้งกว่าครับ <laughs> อุปกรณ์นี่ใส่ตัวเดียวกันก็หาสิบแรงหมดเลยนะครับเอาง่ายๆครับมันเป็นหาสิบแรงก็คักกระโหลดนะครับผม แต่ว่ามันบ่มีเทอร์โบซื่อๆนะครับกับสี่สิบห้าแรงก็ว่าเป็นตัวเดียวกันเลยก็ว่าได้นะครับผมนะครับ ต่อสีแห้งก็จะแห้งกว่านี้น้อยนึงนะครับเพราะว่า อ่าการกินน้ำมันนะครับหรือว่าปั๊มมันคนละตัวกันนะครับผมปั๊มคนละตัวกันเด้อนะครับปั๊มโซล่านะครับคนละตัวกัน ครับต่อเฮ็ดแห้งซ้ำกันได้ครับนะครับติดเทอร์โบเข้าไปนะครับจูนปั๊มน้อยนึง นะครับแห้งซ้ำกันเลยล่ะ อ่าเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ละนะครับหากท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากได้รถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับ ว่าจะเป็นรถน้อยรถใหญ่ครับผมนะครับ สามารถติดต่อสอบถามนะครับเซลล์บิ๊กเอ็มเข้ามาได้เลยนะครับผม นะครับติดต่อได้ที่นะครับ ศูนย์แปดศูนย์นะครับสองแปดสองเก้าสองห้าแปดนะครับผม หรือว่าจะ add ไลน์ตามเบอร์โทรก็ได้นะครับผม นะครับไกลๆไปได้เบิดนะครับผมว่าจะเป็นเงินสดเงินผ่อนนะครับผม หากท่านไหนนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกด subscribe กันนำแน่นะครับแต่ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเซลบิ๊กเอ็มนะครับผม นะครับอันนี้พี่ลองดัน เอ ซี เลยนะครับ <laughs> เอ ซี ก็เลยจะเร็วๆในจักหน่อยนึงนะครับผม แต่ว่าถามว่าเล่นเลี่ยงใบมีดได้นะครับรถไปได้สบายเลยนะครับผม นี่คือจำผีเพิ่นเล่นนะครับใบมีดนี่สบายเลยครับ ประมาณนี้ครับผม สำหรับท่านที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามกันมาได้เลยนะครับติดต่อได้ที่นะครับศูนย์ แปด ศูนย์นะครับ สอง แปด สองนะครับ เก้า สอง ห้า แปดนะครับ โดยไลน์ตามเบอร์โทรก็ได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับช่องบิ๊กแทรกเตอร์จอห์นเดียร์มานำแน่นะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ